ตลอดเวลาที่ผ่านมามนุษย์ได้มีการค้นพบหลักฐานทางโบราณคดีอย่างมากมายหลายสิ่งหลายอย่างที่ค้นพบนั้นสามารถช่วยไขยปริศนาต่างๆทางประวัติศาสตร์ของมนุษยาชาติได้เป็นอย่างดีมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นจนสามารถเขียนประวัติศาสตร์ได้ใหม่เลยก็มีแต่การค้นพบบางอย่างก็กลับสร้างปริศนาให้เพิ่มมากขึ้นจนต้องทําการค้นคว้ากันต่อไปและในการค้นพบหลายๆครั้งมักจะเกิดจากความไม่ได้ตั้งใจแต่ความไม่ได้ตั้งใจนี่เอง กลับกลายเป็นสิ่งที่น่าอาัศจรรย์เป็นอย่างยิ่งแต่จะมีอะไรบ้างนั้นวันนี้อับดุลขอพาทุกท่านมาพบกับ8การค้นพบทางโบราณคดีที่น่าอาัศจรรย์ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ 1. แจนบูเล่มแมมมอธเหตุการณ์ค้นพบโดยบังเอิญนี้เกิดในปี2015ในเซาท์มิชิแกนสหรัฐอเมริกา เมืชาวนาที่ชื่อว่าเจมส์บิสเทลกับเพื่อนของเขากำลังขุดดินอยู่ในไร่ถั่วเหลืองตามปกติและแล้วในระหว่างที่พวกเขากำลังขุดนั่นเองพวกเขาก็กลับไปขุดโดนอะไรบางอย่างและสิ่งที่พบนั้นก็ได้สร้างความประหลาดใจกับพวกเขาเป็นอย่างมากนั่นก็เพราะว่าพวกเขาพบกับกระโหลกศีรษะและงาที่มีขนาดใหญ่โตมากพร้อมกับกระดูกสันหลังของสัตว์มีชีวิตชนิดหนึ่ง จากการตรวจสอบของผู้เชี่ยวชาญด้านซากสัตว์จากมหาวิทยาลัยมิชิแกนพบว่าซากนี้ก็คือแมมมอสนั่นเองซึ่งมันมีอายุราว1,500 0ปีเลยทีเดียว 2. c h ชายเดริกเทรเชอร์ย้อนกลับไปในปี1653เมื่อคนงานที่มีชื่อว่าแอดเรียนคุยซินกำลังขุดดินอยู่บริเวณโบสถ์แห่งแซงไบรในเนเธอร์แลนด์ เขาก็ได้ค้นพบกับหลุมฝังศพโดยบังเอิญซึ่งเป็นหลุมศพที่เต็มไปด้วยสิ่งของล้ำค่ามากมายเช่นเหรียญทองดาบทองคำอุปกรณ์ม้าโล่พึ่งทองที่มีจำนวนมากถึง300ตัวและแหวนตราทองคำที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง27มิลลิเมตรที่มีคำจารึกบนตราประทับระบุว่าเจ้าของเป็นเชเดลิกชีลิติสหรือที่รู้จักกันว่าคิงเชเดลิกกษัตริย์ชาวแฟรงก์โบราณ อันถือว่าเป็นต้นกำเนิดราชวงศ์แรกๆของชาวฝรั่งเศสและเป็นผู้ก่อตั้งราชวงศ์โมรแวงเจียนเมื่อปี457ซึ่งโดยขนาดแหวนที่พบนั่นเองก็ทำให้เราได้รู้ว่าพระเจ้าชินดริกนั้นเป็นคนที่ตัวใหญ่มากนั่นเอง 3. t h เดอ o w ครา l เบลแมย้อนกลับไปเมื่อวันที่26เมษายนปี1952ที่หมู่บ้านคราวเบลประเทศเดนมาร์ก ในระหว่างที่คนงานเหมืองกําลังเดินทางผ่านหนองน้ําแห่งหนึ่งที่บริเวณใกล้ๆกับหมู่บ้านเขาก็ได้พบกับศพอยู่หนึ่งศพซึ่งในตอนนั้นเขาคิดว่าคงจะเป็นศพคนธรรมดาทั่วไปแต่สิ่งที่เขาคิดกลับไม่เป็นเช่นนั้นเพราะหลังจากการตรวจสอบแล้วกลายเป็นที่น่าตกใจเมื่อพบว่าศพนี้มีอายุมากถึง2,300ปีมาแล้วซึ่งนักโบราณคดีและแพทย์พบว่าศพชายผู้นี้สูง170ซนติเมตรมีอายุรา,ราวๆ3าปี สันนิฐานสาเหตุจากการตายอาจเป็นไปได้หลายสาเหตุอย่างเช่นเขาอาจจะเป็นหัวขโมยที่เสียชีวิตจากการโดนทุบตีเนื่องจากร่างกายมีกระดูกแตกหักหลายแห่งและมีสีหน้าที่แสดงถึงความเจ็บปวดอย่างรุนแรงหรืออาจจะเป็นผู้ที่ถูกบูชายันตามลัทธิและความเชื่อในสมัยนั้นนั่นเอง4 p o พ i ลเชียลโรแมน l ิลล นับว่าเป็นการค้นพบโดยบังเอิญอีกครั้งในปี2017เมื่อนักออกแบบพรมชาวอังกฤษที่มีชื่อว่าลุคเออร์วินได้สั่งให้ช่างไฟฟ้าที่กำลังทำงานในส่วนหลังบ้านของเขาวางสายเคเบิลไว้ใต้ดินแทนที่จะแขวนไว้ด้านบนนั่นจึงเป็นเหตุที่นำไปสู่การค้นพบที่อัศจรรย์เมื่อพวกเขาขุดลงไปได้ลึกประมาณ18นิ้วแทนที่จะเจอหินหรือดินทรายพวกเขากลับพบชิ้นส่วนของกระเบื้องโมเสกที่มองเห็นลวดลายได้ชัดเจนมาก และเมื่อพวกเขาตามนักโบราณคดีมาสำรวจทำให้ได้ข้อสรุปว่าพวกเขาได้ขุดพบเจอกับวิลล่าโรมันโบราณอันหรูหราที่มีอายุมาแล้วกว่า1,800ปีนั่นเอง 5. The Ice Man ย้อนกลับไปเมื่อวันที่19กันยายนปี1991ขณะที่นักท่องเที่ยวชาวเยอรมันสองคนกำลังปีนเขาอยู่บนภูเขาเอิร์สทาวในเทือกเขาแอลป์ ทางตอนเหนือของประเทศอิตาลีพวกเขาก็ได้พบกับศพโดยบังเอิญซึ่งสภาพศพที่พวกเขาพบนั้นมีสภาพที่แห้งมากทําให้พวกเขาเชื่อว่าชายคนนี้น่าจะเสียชีวิตมานานแล้วแต่พวกเขาไม่รู้ว่านานแค่ไหนจึงแจ้งให้ตํารวจทราบหลังจากที่เจ้าหน้าที่นิติเวชมาศึกษาศพอย่างละเอียดก็พบว่าชายคนนี้นั้นเสียชีวิตมานานแล้วอย่างที่คาดจ,จริง แต่ไม่ใช่แค่นานธรรมดาประชายคนนี้นั้นเสียชีวิตมานานกว่า5,000ปีแล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมาศพที่พบจึงไม่ใช่แค่ศพธรรมดาแต่มันถูกกลายสภาพเป็นมัมมี่ที่รู้จักกันไปทั่วโลกในชื่อว่าเอิร์ซีมนุษย์น้ำแข็งนั่นเอง6 t เดอร l เดลิงคูอันเดอร์กราว์ชิตี้ l i n เดลิงคูเป็นเมืองโบราณที่อยู่ใต้ดินของประเทศตุรกี ที่ถูกค้นพบโดยบังเอิญหลังจากที่ชาวบ้านคนหนึ่งในตุรกีพบห้องลับหลังกำแพงบ้านของเขาในปี1963เขาได้ทำการตรวจสอบหลังห้องลับของเขาซึ่งก็ได้สร้างความตกตะลึงให้กับเขาเป็นอย่างมากเมื่อเขาได้พบกับห้องมากมายอีกหลายห้องภายหลังมีการสำรวจและพบว่าสิ่งที่ค้นพบนี้มีความลึกกว่า60เมตรมีห้องกว่า2,000 20, 0ห้องทั้งห้องพักและห้องสเสบียงรวมถึงห้องเก็บวา์ และห้องที่ใช้ทำพิธีทางศาสนาเรียกได้ว่าเป็นเมืองใต้ดินที่มีขนาดใหญ่มากสามารถจุคนได้ไม่ต่ำกว่าสอง0 0คนและเมืองนี้ยังสามารถปิดตัวเองจากโลกภายนอกด้วยก้อนหินขนาดใหญ่และชั้นแต่ละชั้นจะมีประตูปิดกั้นอีกด้วยสำหรับประวัติของเมืองนี้น่าจะถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยก่อนคิสการและถูกใช้มาจนถึงศตวรรษที่20โดยชาวกรีกใช้เมืองใต้ดินนี้ เป็นที่หลบภัยสงคราม 7. The Mesmerizing l e s c o Cave Painting ย้อนกลับไปเมื่อปี1940เมื่อมาแซลราวิดาและเพื่อนวัยรุ่นอีก3คนได้ค้นพบทางเข้าเลสโกที่สวยงามโดยบังเอิญเมื่อพวกเขาเข้าไปพบกับผนังถ้ำที่เต็มไปด้วยภาพสัตว์และหลังจากการตรวจสอบแล้วพบว่าภาพเหล่านี้นั้นถูกวาดขึ้นมาหรือมีอายุ มากถึง1 7 3 0 0ปีมาแล้วภายในถ้ำนี้เราจะพบภาพต่างๆร่วม2,000ภาพโดยอาจแบ่งเป็นกลุ่มหลัก3กลุ่มได้แก่ภาพสัตว์ภาพคนและภาพสัญลักษณ์เชิงนามธรรมซึ่งส่วนใหญ่เป็นภาพเขียนสีมีเพียงบางส่วนใช้การแกะสซาะหินเป็นรูปภาพในบรรดาภาพสัตว์กว่า900ภาพสามารถระบุชนิดสัตว์ได้ชัดเจนจำนวน6 0 5ภาพซึ่งในจำนวนนี้มีม้า มากถึง364ภาพและกว่างตัวผู้90ภาพบริเวณที่น่าสนใจที่สุดในถ้ำเรียกว่า The Great Hall of the b u l l มีภาพสัตว์โดดเด่นที่สุดตรงนี้คือภาพวัวป่าออรอกจำนวน4ตัวซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นภาพวัวขนาดยักษ์ยาวถึง5.2เมตรถือว่าเป็นภาพสัตว์ขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาศิลปะถ้ำท,ทั้งมวลเท่าที่เคยค้นพบเลยทีเดียว8 Jesusboat ในปี1986ที่นอกฝั่งทะเลคาลิลีใกล้กับเมืองมักดาลาในขณะที่น้ำกำลังลดลงนั่นเองชาวประมงสองคนได้พบกับซากเรือโบราณลำหนึ่งที่จมอยู่ในโคลนโดยบังเอิญพวกเขาสนใจซากเรือนี้เป็นอย่างมากเพราะพวกเขานอกจากจะเป็นชาวประมงแล้วพวกเขายังเป็นนักโบราณคดีสมัครเล่นอีกด้วยนั่นจึงทำให้เขาทั้งสองและผู้เชี่ยวชาญได้ทำการขุดเรือซึ่งกินเวลานานมากถึงจะขุดขึ้นมาสำเร็จ และแล้วการค้นพบนี้ก็ดังไปทั่วโลกเพราะมีการศึกษาวิเคราะห์แล้วพบว่าเป็นเรือที่มีอายุอยู่ในช่วงคริสตศตวรรษแรกคือใกล้เคียงกับสมัยของพระเยซูเจ้าหรืออายุราวๆ2,000ปีนั่นจึงทำให้หลายๆคนเรียกเรือประวัติศาสตร์ลำนี้ว่าเรือพระเยซูนั่นเอง